สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำ Chevrolet Aveo นะครับผม รถปี สองพันเจ็ด นะครับ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม รถสวยๆ คุ้มๆเลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม พร้อมใช้งานเลยนะครับ รถขับดีครับผม หกหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันเจ็ด นะครับ ตัวรถยังใหม่อยู่เลยนะครับ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เครื่องเกียร์ดีเลยนะครับ รถเดิมๆไม่มีชนหนักนะครับ แอร์หนาวๆนะครับผม เพลงมีฟังนะครับ เพลงเพราะ รถขับดีพร้อมใช้งานนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนเลยครับผม พิกัดดูรถอยู่นิมิตรใหม่นะครับ ซอย หกสิบสี่ คลองสามวานะครับผม สีโดยรวมแล้วยังเงางามเลยนะครับ รถยังใหม่อยู่นะครับผม สีเงาๆเดิมๆกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับผม หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆครับผม หน้าหลังเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีรอยชนหนัก ไม่มีรอยยับยู่นะครับ ล้อแม็กยังอะไรยังอยู่ครบนะครับผม เล่มเอกสารมีพร้อมเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะนัดดูรถก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้นะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับผม ถ้าท่านใดยังไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหน คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะได้ขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิปมาลงใหม่ๆทุกวัน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ